สวัสดีครับโอ๊ตครับ
สวัสดีครับอาร์ตครับวันนี้เราอยู่กันที่รถยนต์มือสองโอ๊ด-อาร์ตโฮมคาร์ที่ชลบุรี เรามีอีกหนึ่งภารกิจที่จะต้องจัดการครั้งนี้แบบเดิมอีกแล้วโดยการนำส่งภาคใต้จังหวัดสงขลายะลาอีกหนึ่งคันคันนี้ Honda HR-V ส่งที่จังหวัดสงขลาครับผม
คันนี้ PAJERO สปอร์ตขับเคลื่อน4ล้อส่งที่จังหวัดยะลารถทั้งสองคันนี้ลูกค้าดูผ่านไลฟ์ดูผ่านรีวิวคันนี้ซื้อเงินสดคันนี้จัดไฟแนนซ์มีเจ้าหน้าที่บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านพร้อมจัดส่งตัวรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราไปจัดการกับภารกิจนี้ให้เรียบร้อยกันครับ สวัสดีครับวันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคม รถของเราทั้ง Honda CR-V และ PAJERO Sport กำลังเตรียมตัวเดินทางสู่จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ รถเทรลเลอร์มาแล้ววันนี้บอกเลยว่าเช่าเหมาลำแล้วเดี๋ยวเราส่งมอบรถขึ้นรถเทรลเลอร์แล้วเดี๋ยวไปเจอกันปลายทางจังหวัดสงขลาครับ ตอนนี้รถทั้งสองคันอยู่บนเทรลเลอร์เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้พิเศษเราเช่าแบบเหมาลำเตรียมตัวเดินทางสู่จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่และจังหวัดยะลาผมบอกแล้วนะครับอย่าเอาระยะทางมาเป็นอุปสรรคในการที่ท่านจะซื้อรถสวยๆสักหนึ่งคันแล้วเดี๋ยวเจอกันปลายทางจังหวัดสงขลาครับผม
สวัสดีครับวันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 10 พฤษภาคม โอ๊ตกับอาร์ตเดินทางถึงสนามบินดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั๋วพร้อมคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปจัดการกับภารกิจส่งมอบรถ2คัน ที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดยะลากันครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกไปประตูที่ 42 นะครับเพื่อไปจังหวัดสงขลาไปปฏิบัติกับภารกิจส่งมอบรถ2คันแล้วเจอการปลายทางจังหวัดสงขลาครับผม ตอนนี้เราถึงหาดใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ รถทั้งสองคันลงมาจากเทรลเลอร์เรียบร้อย สภาพยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยงาม แล้วเดี๋ยวเราไปจัดการกับภารกิจนี้ให้เรียบร้อยกันครับผม เสร็จสิ้นกับภารกิจแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการส่งมอบ Honda HR-V ที่เจ้าของมาจากจังหวัดสงขลาเหลือภารกิจต่อไปคือการนำส่งเจ้า PAJERO Sport ที่มาจากจังหวัดยะลาที่เขามารอแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปจัดการกับภารกิจนี้กันครับผม เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการส่งมอบรถทั้งสองคันที่อเมซอน ที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ ย้ำนะครับ อย่าเอาระยะทางมาเป็นอุปสรรคในการที่ท่านจะซื้อรถสวยๆสักหนึ่งคัน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันภารกิจหน้าที่ไหน เดี๋ยวรอติดตามชม วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ